วันนี้เราอยู่กันในเกม valorant นะครับผม เราจะเล่นปืน marshal มาดูกันว่าจะได้กี่ kill เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
A few moments later.
เฮ้ย กูจะเอามีดแทงมัน ฟินิกซ์ ฟินิกซ์ ครับตอนนี้ผมก็ได้ปืนนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้
Spike planted.
ปัง มันลูกซองอะพี่ ให้ผมทำไง ผมเชื่อว่ารอบนี้มันเข้า A เว้ย นี่ไง คุณนึกว่าสงคราม แล้วมันเข้า C รอบนี้มันเข้า C ทุกคน แล้วผมเชื่อผมทำได้ หัวก็หัวเหอะ ผมเก็บให้หมดเลย โหแม่งควันเยอะไปหมดเลย อ้าวเฮ้ย ผมเหมือนชายที่โชคร้ายที่สุดในโลก ทุกคนอยู่ในสโมก ไม่มีใครโดน ผมเดินไปแป๊บเดียว เข้าหัวผม เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย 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 โดนกูแน่รอบเนี้ย โดนกูแน่ นี่ไง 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 ไง เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย เฮ้ย
Huh?
กูนึกว่าผีหลอกไอ้สัส
Last player standing.
กูเห็นอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยตาจะบอด มึงโดนกูแน่ เฮ้ย มึงดูมัน smoke ดิ คุณผู้ชมดูมัน smoke มึง smoke อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว นี่ไงโดนกูเตะตูด
Down C.
นี่ไง
One enemy remaining.
เฮ้ยใน smoke ไอ้เหี้ยมึงเอา pick up มาไอ้สัส ไอ้เหี้ยเข้าหัวกู กูหนีแล้วไอ้สัสโหแม่ง smoke เยอะจัดเลย มึงหมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ โดนกูไอ้เหี้ย มึงโดนกูมึงโดนกูไอ้เหี้ยมึงหลายรอบแล้วมึงโฮโลแลนด์อ่ะ มึงโดนกู รอบนี้กูเอาหมดรอบนี้กูเอาหมด กูเอาหมดกูเก็บหมดกูไม่แบ่งปันใครกู don't share don't care don't care มอมมอม เหี้ยอะไรไม่รู้ โดนกูโดนกูไอ้เหี้ย I got a one tap ไม่พ้น marshal เกมเนี้ยไม่พ้น marshal มึงโดนมึงโดน ชอบมาหลอกกู นี่ไงโดนโดน พี่เก็บหมดน้องพี่ไม่สนใจพี่ไม่แคร์อะไรทั้งนั้น นี่ไงมึงทำอะไรบีมบีมมึงอยู่หลังพี่ทำไมฮะโดนกูรอบเนี้ยกูไม่อ่อนน้อมกูไม่อ่อนน้อมกูยิงหมดกูไม่สนใจใครแล้วกูไม่แคร์ด้วย
Okay.
มึงออกมาเป็นไงล่ะเจ็บไหมล่ะของขึ้นแล้วกูของขึ้นแล้วกูไม่อ่อนตอนเนี้ยกูไม่อ่อนกูไม่ใช่เบิร์ดแล้วกูไม่ใช่เบิร์ดคนเดิม แล้วกูไป A คนเดียวไงกูไม่ไป B กับเพื่อนหรอกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮียมันมาแล้ว เอ้ย มันมาแล้วนะโบ มันคำเฮียนะ baby โอ้ no โอ้ ไอ้เชี่ย มีคนอยู่หน้ากู เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันมาแล้วช่วยกู ทางขวามือมึงใช่ไหม เป็นไงอ่ะลูกสโมกเฮีย
Hello, motherfucker.
กูจะบ้าตาย Oh no no Yo เอาเชี่ยโคตรพ่อโคตรแม่สโมก โอ้
Last player standing.
เฮ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ย กูจะเอามีดแทงมัน
Down.
ไอ้เหี้ยมึงขัดความฝันกูไอ้ฟีนิกซ์กูจะฆ่ามึง กูจะฆ่ามึง Phoenix กูจะฆ่ามึง เฮ้ย ไอ้เหี้ย Phoenix มึงอยู่ไหนมันตายแล้ว กูจะฆ่ามึง ว้าย
Enemy remaining.
เฟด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  I love you. You so cute นะ
I will hunt and sacrifice all your family members.
I'm gonna kill this Jett, I swear to God.
You sound so cute นะ You sound so cute นะ
Realize shit on Fuck.
This game is crazy.
ฮะ Why you fuck me? ไอ้ Phoenix ตัวกูฆ่ากูจะฆ่ามึงจะฆ่าให้หมดทุกตัวเลย นี่ Phoenix อยู่ไหน กูจะฆ่าให้หมดทุกตัวเลย
Enemy remaining.
Phoenix Phoenix เอาละครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเจ็บคอมากกว่านี้ผมประกอบการการเล่น marshal นะครับทั้งหมด 17 kill ครับโอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน